คนชอบมาถามไอ้ก,กฎของกรรมต่างๆนะักเอธิบายเสลยปานาธิบาทนี้ชาตินี้ถ้าเราทำเราเป็นคนใจร้ายใครก็มีคนเขาเกลียดตำหน้าไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วยถ้าตายไปแล้วลงนรกมาเป็นเปรตอสุรกายสถิติฉาน เป็นคนก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบ,บายทุกคนภาพถ้ากรรมมันหนักก็ไปอุปัา,าแตกรรมตายก่อนอายุสำหรับอธินาทานถ้าทำแล้วชาตินี้มันก็ไม่มีความสุขคนลักคนขโมยคนปล้นนี่นะรู้อยู่แล้วเขาเกลียดเข้าวคุกข้าตารางเขาเป็นเกิดมาชาติตายไปแล้วไป เป็นสัตว์ในรกเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตวิเดชานพอเกิดมาเป็นคนถูกล่นบ่อยๆของหายบ่อยๆไฟไหม่บ้านลมพัดให้บ้านพังน้ำท่วมให้เกิดความที่หายวายวอดเอ,อโจรกรรมลบกวนอยู่เสมอนี่เป็นเรื่องของทอีินาทานในชาติก่อนจำให้ดีนะครับ ผมลำคคญคนมาถามกฎของกรรมไอ้ดีผมลำคคญก็บอกวพวกนี้ไม่รู้จะไปแก้ทำเกลือสร้างความเลวมันแล้วเนะี่ทำไมยังมานั่งบนกันเมื่อเลวมันแล้วชาตินี้แล้วก็สร้างความดีให้หมดมันก็หมดเรื่องสำหรับการเมสุมิช้าจานี้โทษที่จะพึงได้รับก็ไปลงนรกว่าเลยมันก็แล้วกันนะครับ พอมาเป็นคนคนที่อยู่ในบังคับบัญชาเป็นคนหัวดือหมดพูดจาอะไรไม่มีใครเชื่อฟังสำหรับพูดาวาจาไอวาจาชั่วเนี่ยพูดเท็จพูดส่อเสียดวาจาชั่วพูดเท็จเกิดมาชาติใหม่พูดอะไรไม่มีใครเขาเชื่อแต่พูดส่อเสียดชาติเกิดมาเป็นคนทั้งชาตินั้นไม่มีความสุข มีแต่คนเขายุให้รำตำให้รัวแตกเล่าอยู่เสมอแต่ถ้าพูดวาจาหยาบนี่วาจาไร้ประโยชน์จริงๆพูดดีมันก็เป็นชั่วคนเข้าไม่อยากจะคบหาสมาคมตัวอย่างนั้นมีเยอะสำหรับพูดเพื่อเจอเหลวไหลคนประเภทนี้เกิดมาชาติใหม่ก็เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ด้วยวาจา ไม่มีใครเขาเล่นด้วยพูดจริงเขาก็ไม่ยอมเชื่อว่าจริงสำหรับวิชาโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเกิดมาในชาติใหม่จะทำอะไรขึ้นมาก็ตามคนก็เห็นว่าดีไปหมดแล้วก็อยากจะเอาไปซะพยาบาทอาการปองร้าย คนประเภทนี้เกิดธรรมชาติใหม่จะมีอารมณ์ขัางใครหวาดระแวงอยู่เสมอคิดว่าจะมีคนจองล้างจองปานสำหรับมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดไอ้ลงนี่ผมไมท่ทิบายเรื่องลงนรกมันลงกันแน่แล้วนะแต่ถ้าว่าไม่มีเจบไดการเกิดมาไม่มีทางดี